ในตอนที่ หกสิบเก้า นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการจัดการ component ที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งตัวนี้สำคัญมาก อย่าลืมนะครับ เราเรียนรู้มาแล้วว่า component นะครับจะมีนิยามเดียวกัน definition เดียวกันจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับอ่ะเรามาดูเหตุการณ์แบบนี้ดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำในส่วนที่เป็น component ขึ้นมานะครับ ซึ่งจะเป็นตัวฐานรากของอาคารนะครับ เอาละผมขอใช้วิธีของ SketchUp สองพันยี่สิบ นะครับ คลิกขวาก่อนนะ ออกคำสั่ง make component เพื่อสร้าง component ครับ จะสังเกตเห็นไหมครับว่าในเวอร์ชันสองพันยี่สิบ นะครับ และ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยครับนะเขาจะนะให้ความสำคัญกับแกนครับ เพราะเวลาสร้าง component เนี่ยแกนกลางเนี่ยนะครับสำคัญมาก เพราะว่ามันใช้ในการอ้างอิงนะครับ หลายคนผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศไทยเลยใช้ SketchUp เนี่ยไม่สนใจแกนนะครับนะอ่ะโอเค เราคลิกวาง ปุ๊บ จากนั้นนะครับเราจะมากำหนดชื่อ definition ครับ นิยามว่า เอฟ หนึ่ง เมื่อได้แล้วกด create ครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าตอนนี้เราจะเข้าไปอยู่ด้านในนะครับของกรุ๊ปเลยทันทีนะ ซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่าเฮ้ยมันง่ายกว่านะ โดยที่เราไม่ต้องไปสร้างเอาไม่ใช่กรุ๊ปครับ component นะครับ เราเข้าไปใน component ได้เลยทันทีครับ โดยที่แบบไม่ต้องคลิกรัวๆอีกแล้วนะครับ ซึ่งสังเกตเห็นนะครับว่าจะมีเส้นปะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยรอบๆนี้ แล้วด้านในนี่คือกรุ๊ปทันทีครับ และนี่คือแกนเห็นไหมครับนั่นข้อดีของ SketchUp สองพันยี่สิบ ครับ ง่ายมากๆเลย กด R นะครับ เลือกเลือกคำสั่งสี่เหลี่ยมครับ กด Ctrl หนึ่งครั้ง หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ Enter ครับ เห็นไหมครับว่าอยู่ในกลุ่มเรียบร้อยแล้ว หรือ Component นะครับ พุทพูดลงไปข้างล่างครับ จุดสองห้า กด Space Bar ครับ แล้วคลิกข้างนอกหนึ่งครั้งหรือ Escape นะครับ เราก็จะได้ Component ขึ้นมาทันทีครับ เรียกว่า เอฟ หนึ่ง เห็นไหมครับ ใช้ text นะครับ ชี้เข้าไปก็จะได้ เอฟ หนึ่ง ขึ้นมาแบบนี้ครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะทำ Component นะขึ้นมาครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าถ้าผมอยากเข้าไป edit ข้างในครับ เราจะเห็นแกนนะครับของชิ้นงานของเราอยู่บริเวณนี้ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนรู้การจัดการแกนนะครับของ Component ในตอนต่อไปนะครับ เอาละนะครับ กด R สี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับว่ามันเสียเวลามากต้องมา make group ทีหลังถูกไหมครับหรือ component ทีหลังใช่ไหมครับ ให้เราคลิกขวาก่อน ออกคำสั่ง make component หรือ make group ก็ได้นะครับ make component เห็นไหมครับว่าเวลาเรา อยากจะสร้างอะไรอยู่ center ตรงนี้ครับ มันมีจุด snap เห็นไหมครับตรงนี้ นี่นะครับ เอาละเรากดคลิกวางครับ ตั้งชื่อว่า ซี หนึ่ง แล้วก็ create เลยครับ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ มันอยู่บริเวณนี้เลยครับ พิมพ์เลยครับหนึ่ง คอมมาไม่ใช่ดิ จุดสองคอมมาจุดสองนะครับ ก็คือตัวเสานะ หน้ากว้าง ยี่สิบ เซนคูณยี่สิบ เซนครับ ปึ๊บ พิมพ์พูขึ้นไปครับ หนึ่งจุดสี่ Space bar หนึ่งครั้ง คลิกข้างนอกครับ หรือ Escape ครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะได้เสา ซี หนึ่ง ขึ้นมา นี่คือการทำงานของ SketchUp สองพันยี่สิบ นะ มันง่ายมากๆครับ โอเคครับ ต่อไปครับ เราจะเลือกทั้งหมดนะ แล้วก็ Copy ไปครับ เอาเป็น สี่ เมตร แล้วก็ เอ็กซ์ สอง นะ ตามด้วย เอ็กซ์ สอง นะครับ สี่ เมตร Enter แล้วตามด้วย เอ็กซ์ สอง Enter นะครับ เราเรียนมาแล้วนะครับ กว่า เจ็ดสิบ ตอนแล้วนะ จะกลับไปดูตอนหลังๆ ตอนแรกๆนะครับ อ่ะ อันนี้เป็น สามจุดห้า Enter แล้วก็ Copy ต่อนะครับ อีก สอง นี่นะครับ เรียบร้อยละ ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าถ้าเรามาดู Outliner นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอพักหน้าจอของ Outliner ก่อนนะ บริเวณนี้นะครับ ขึ้นมา นี่นะครับ อ่ะ โอเค นะครับ คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราทำงานนะครับ เราพักหน้าจอไว้ก็คือเราปรับตรงนี้ให้สามเหลี่ยมเนี่ยมันมันเอียงมาทางขวานะครับ แต่ถ้าต้องการเปิดนะครับ เราก็มาเปิดตรงนี้ นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ครับ เปิดแบบนี้ครับ ซึ่งบางคนเนี่ยเปิดโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะ มันดูยากนะครับ อ่ะ เรายกเลิกการพักหน้าจอ Outliner นะครับ ให้เราเปิดมาแบบนี้ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันจะเรียงแบบนี้ เอาละครับ เราเห็นว่าชิ้นงานของเราคือ ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เห็นไหมครับว่าจะไฮไลท์สีด้วยนะ แล้วก็รอลากครับนะ โอเคครับ โอเคตอนนี้ผมอยากจะเปลี่ยนนะครับ ในส่วนที่เป็นนะครับ ส่วน เอฟ หนึ่ง เนี่ยนะครับ ให้มีขนาดมากขึ้น กลายเป็น เอฟ สอง คือบริเวณนี้ครับ สองตัวนี้ครับ ผมต้องการเปลี่ยนให้เป็น เอฟ สอง ซึ่งจะมีขนาดเล็กลงครับ เป็น ศูนย์จุดแปด ดูนะ ถ้าผมดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในครับ แล้วผมกด P วัดภูครับ ดันเข้าไปแบบนี้ครับ งานเข้าเลยเห็นไหมครับ เพราะมันจะเหมือนกันหมดครับ ทำยังไงล่ะ นะครับ อย่างเงี้ย โอ้โห ตายพอดีนะครับ อย่างนี้ถ้าแก้ทุกตัวแก้หมดเลย แล้วยิ่งเปลี่ยนชื่อนะ เปลี่ยนเหมือนกันหมดเลยครับ ดังนั้น SketchUp นะครับ จะนะครับทำแบบนี้นะ ไม่ได้นะ เขาจึงมีคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งนะ เรียกว่า make unique make unique นะครับ make แปลว่าทำนะ unique แปลว่าแตกต่าง ทำให้แตกต่างครับ วิธีการง่ายมากครับ ให้เรากดตัวที่ต้องการเปลี่ยนนะครับ Shift ค้างไว้ Shift หรือ Control ก็ได้นะ Multiple Select ครับ กด สองตัวนะที่เราเลือกไว้อยากทำให้เป็น เอฟ สอง นะครับ จะสังเกตเห็นตรงนี้นะ ขึ้น เอฟ หนึ่ง ทั้งคู่นะครับ วิธีการคือคลิกขวาบริเวณนี้ครับ คือคลิกขวาที่ชิ้นงานนะ ออกคำสั่ง make unique ดูอีกทีนะครับ ถ้าเราคลิกขวาที่ชิ้นงาน จะมีคำสั่ง make unique หรือคลิกขวาบริเวณนี้ครับ ที่ outliner ก็จะมีคำว่าคำสั่ง make unique แต่ถ้าเราคลิกขวาที่ว่างนะครับ มันจะไม่มีนะ ระวังให้ดีนะครับ ให้เราเลือกเองนะว่าต้องการคลิกขวาบริเวณนี้ หรือคลิกขวาบริเวณนี้ครับ คลิกขวาบริเวณนี้ก็ได้ครับ ออกคำสั่ง make unique ทันทีที่ออกคำสั่ง make unique แล้วจะสังเกตเห็นนะครับว่า เอฟ หนึ่ง ตัวนี้กลายเป็น sharp หนึ่ง แต่ตอนนี้ดูนะ ชื่อของมันครับ นิยามครับ จะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นเรียบร้อยแล้ว โดยนะครับ แตกต่างกับตัวเดิมที่มีอยู่นะ เป็น เอฟ หนึ่ง เฉยๆครับ เราสามารถจะตรวจสอบได้ว่ามันแตกต่างหรือเปล่าโดยการดับเบิลคลิกเข้าไปในตัว เอฟ หนึ่ง นะครับ แล้วกด B bucket นะ B shortcut นะครับ แล้วก็ทาสีแดงดูครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าชิ้นงานของเราครับ เอฟ หนึ่ง จะเปลี่ยนเหมือนกันหมดถูกไหมครับ อ่ะเรามาดู เอฟ สอง ที่ที่ตั้งใจทำครับ เราก็ลองทาสีดูครับ อ่า แตกต่างกันเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ Easy and fun มากๆเลยเห็นไหมครับ นี่คือการทำให้เกิด make unique make group แล้ว make component แล้วนะครับ แล้วก็ make unique ครับ สุดท้ายครับ เราเปลี่ยนชื่อที่หนึ่งครับ เพราะว่าชื่อของมันเนี่ยนะครับ ตอนนี้มันไม่ใช่ เอฟ สอง ใช่ไหม เราก็เปลี่ยนได้ครับ การเปลี่ยนชื่อเนี่ยนะครับ หรือการกด Entity Info นะสามารถทำได้หลายแบบครับ คลิกขวา Entity Info ตรงนี้นะ ก็จะเห็น Entity Info ครับ หรือให้เรามาคลิกขวาตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ Entity Info ก็ได้นะครับ อยู่ที่เราจะเลือกนะ อ่ะ เราก็แก้ตรงนี้เป็น เอฟ สอง นะครับ แล้วก็คลิกข้างนอกหนึ่งครั้งครับ จะสังเกตเห็น outliner ของเราครับ กลายเป็น เอฟ สอง เรียบร้อยแล้ว เช่นเดียวกันครับ ผมต้องการเปลี่ยนตัวนี้ครับ ให้กลายเป็น ซี สอง ครับ ก็คลิกขวา make unique ถูกไหมครับ แก้ชื่อเลยเป็น ซี สอง นะครับ และตอนนี้ครับ ชีวิตที่ดีครับ เราก็มี component ขึ้นมาครับว่า ซี หนึ่ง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  ซี สอง ซี สอง ซี สอง ครับ เช่นเดียวกันเลยนะครับ กับตัว เอฟ หนึ่ง และ เอฟ สอง นะครับ และนี่คือการแจกแจงนะ แบ่งแยก component นะครับ ที่เหมือนกันนะ ไม่งั้นนะครับ เราจะเสียเวลามากในการทำใหม่นะครับ make unique ครับ คือหัวใจในการทำงานที่แตกต่างกันครับผม